ครับ
สวัสดี
แนะนำตัวอีกไหมแนะนำตัวไหม
อีกสักรอบไหมรอบไหม
ไป
วิลเลจูโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
เป็นไงบ้างอาทิตย์หน้าจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายแล้ว
ว้าว
เราเป็นสารตั้งต้นของค่ายนะ
มีคำอื่นมากกว่าพร้อมไหม
วันนี้เลย
พร้อมมาก
ไม่พร้อมอ๋อ
อ๋อ
เราเล่นพร้อมพร้อมครับพร้อม
ไม่พวกเราพร้อมแล้วพอเราซุ่มซ้อมกันอยู่เยอะอยู่แล้ว
ใช่
ใช่หลังจากปีใหม่ได้หยุดพักผ่อนเยอะก็คือแบบแรงซ้อมก็คือเหลือเยอะเต็มที่มากๆใช่ อันนี้อะไรอ๋อ
พร้อมมากเลยครับ
ใช่ไหมเลโก้
ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆครับผมเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นคอนค่ายที่คนเยอะมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วก็มีศิลปินแบบเบอร์ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่จะได้มีโอกาส
ใช่ ครับ
ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนเลยพวกเรา
ใช่
LYKN เองก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่จะได้เจอทุกคนอีกรอบในที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับผม
อืม
ถึง 3 วันกันเลยทีเดียวเนาะพวกเรา
เย้
เย้
แต่ละคนเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับผมก็นอกจากใน part ของ LYKN เองก็คือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเต้นการร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะมีโชว์พิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามกัน แต่ว่าหลักๆก็คือซ้อมนะครับแบบว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดให้ทุกคนแบบว่าไม่ผิดหวังที่แบบว่าได้มาเจอ LYKN ที่ Impact อีกรอบหนึง
ครับผมใช่
น้องตุ้ยซ้อมมี featuring กับใครมาซ้อม
อะไรครับ
สมมติ
ถ้าสมมติถ้ามีนี่น่าเสียดายต้องรอติดตามใช่ไหมน้องวิลเลียม
ใช่
อย่างคุณมีน่าจะมีทำโชว์ใครไหม
ผมมีผมมี featuring ครับ
เฮ้ย
กับสี่คน
จริงปะ
ใช่
เอาก็แอบเห็นมีลงไปซ้อมวงกันมาแล้ว
ใช่นี่คนไม่รู้ว่าเราผมก็ featuring กับสี่คน
อ๋อสี่คนนี้
ใช่
ไม่รู้เลย แล้วรูปที่ลงอ่ะ
เออ
กีตาร์
ไปกินข้าว
ซ้อมวง
กินข้าวกีตาร์ไปกินด้วยเหรอ
คือวันนั้นเดินผ่านพอดีสตูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเจอคนรู้จักก็เดินไปแล้วสบายกีตาร์สักทีหนึ่งแล้วก็เดินออกแค่นึงแล้วก็ออก
ใครบ้างนะวันนั้น
ใครนะจำชื่อไม่ได้
เจมีไนน์
จำชื่อไม่ได้ได้
เจมเลยนะ
เจมีไนน์
เจมีไนน์
คนเดียวที่ไม่มีคือณนนท์
ณนนท์เพิร์ธ
อ้าวทำไมจำได้อ่ะ
เราทานข้าวด้วยกันใช่ไหม
เข้าด้วยกันถามชื่อเมื่อกี้เลย
เมนูอะไร
เมนูอะไรอ่ะ
โทโร่โทโร่ไง
แมวมา
อะไรนะกีตาร์
ด้วย
กีตาร์ผัดหมึกอะไรนะไม่มีอะไร
กีตาร์ผัดปลาหมึกด้วย
ไม่มี
ยังไงนะ
ซ้อมยังไงมันเราหนักใจยังไงเพราะอันนี้มันเป็นคอนเสิร์ตค่ายเปิด
หนักใจไหมหนักใจครับเพราะว่า
ไม่ไหวแล้วทิชชู่หมดแล้ว
เราก็คือเราอยู่กัน5คนเยอะเนาะ
ใช่ใช่
รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าถ้าแบบต้องไปแบบ collab กับคนอื่นอะไรเงี้ย
สมมติจะมี
ใช่สมมติถ้ามีอะไรเงี้ยใช่ก็แบบว่าเราต้องแบบซ้อมยังไงบ้างเราต้องเรียนตรงไหนเพิ่มบ้างเราต้องฟื้นฟูอะไรบ้างบางอย่าง
เราทำได้ใช่ไหม
เราได้อยู่แล้ว
ได้
อยู่ที่แบบว่าต้องเก่งมากน้อยแค่ไหน
อย่างเลโก้เราคิดว่าคำว่า collab รู้สึกยังไงบ้างคำนี้ดีกว่า
กลัว
กลัวใครกลัวคำถามกลัวอะไรลูก
เป็น Impact คำนี้ครับผมรู้สึกว่าถ้า collab เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าการที่จะมีวงหนึ่งวงได้เนี่ยมันต้องอาศัยการแบบเพ่งเล็งแล้วก็การแบบค้นหาเคมีเยอะมากเลยครับทุกคนก่อนจะมาเป็น LYKN ที่แบบเคมีเข้ากันได้รักกันได้ขนาดเนี้ยยังวะ รักกันเนาะรักกันมากขนาดเนี้ยครับผมคือก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยกับการที่เราต้องไปหาเคมีกับคนใหม่ๆเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่าดีมากเลยที่ศิลปินทุกคนใน RISER คือมีความตั้งใจแล้วก็มีความเป็นแบบ star quality กันอยู่แล้วเลโก้ก็เลยรู้สึก admire กับสิ่งนี้มากๆเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ยินคำว่า collaboration ในที่จะเกิดขึ้นใน RISER Concert ครั้งนี้ด้วย
ย้อนกลับไปคำว่า collab พี่ถามว่า collab กับใคร
Yeah
ที่เหลือ 21 คนน่ะหมายถึงมันตื่นเต้นมาถ้าจะต้องได้ collab สมมติ
ตื่นเต้นครับ
เออเพราะเมื่อกี้คำตอบไปเปิดมากไม่รู้เปิดไปไหนกลับมาปิดไม่ได้เลย
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมครับ
สมมติสมมติ
พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว
สมมติถ้าอยากให้เลือกสมมติสมมติเนี่ยสมมติ
ไม่เลือกครับ
ตาเป็นแมวเลยอ่ะตาเป็นแมวเราเลยอ่ะ
ก็ถ้าเลือกได้ก็อยากจะเวียนไปให้ครบทุกๆคนเลยครับผมใช่โหไม่น่า
ว่างมาก
ไม่น่าได้กลับบ้านแล้วแหละ
3 วันไม่พอ
พวกเรา
อ้าวพงยังไงบ้างความพร้อม
ก็พร้อมมากครับก็เหมือนแบบเหมือนเขาเรียกอะไรปลายมกราเรามาแบบเคาะสนิมเล็กน้อยเพราะเราไปแบบว่าไปเที่ยวพักผ่อนมาอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่า
นักเกี่ยวอะไรโฮ
ยิ้ม
ฮะ
เกี่ยวอะไร
ไม่มันมีคนแอบมองผมอยู่
<laughs> เอ้ยนั่นแหละครับก็เรียกว่าเราทำอะไรเยอะมาก แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนครับผม
เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของพี่พงษ์ยังไงบ้างพี่พง
ไม่ใหม่เหรอครับไม่ใหม่
พี่พงษ์อะไรใหม่
ชุดใหม่
เอาชุดใหม่ครับ
ๆมันมีอยู่แล้วใส่ชุดซ้ำไม่ได้
หรือเพลงใหม่
เออเพลงใหม่มีแล้วเดี๋ยวค่อยถามคำถามต่อไปเอา
อ๋อ
ก่อน
พูดถึงไม่ได้ด้วยต้องรอ
ต้องรอด้วยเหรอ
อยากขายเพลงใหม่เยอะ
กดดันคำถามมากเลยคนถามเยอะวะเนี่ย
ก็อาจจะมีโชว์ใหม่ อาจจะมีแล้วกัน ไม่รู้มีหรือเปล่า
ๆเออจนใกล้คอนแล้วก็ยังอาจจะมีอยู่ฮะ
อาจจะมีอยู่
ใช่
แต่เราซ้อมไปแล้วเนอะ
ไม่ได้ซ้อมเลยเลยครับ
เออมีสติ
เราซ้อมปะ
จำไม่ได้
รอดเลย
โอ้
กลางรอดแน่
ครับผมก็รอดูแล้วกันครับรอดูแล้วกัน เพราะว่าน่าตื่นเต้นมากๆ เจอคนไม่ซ้ำหน้าเลยครับที่ตึก
พี่นัทเราทำอะไรบ้างคอนเสิร์ต3 วัน
โอ้โหผมทำหลายอย่างมากเลยครับผม คือเตรียมทั้งเตรียมร่างกายเตรียมโชว์นี่บอกโชว์ใหม่เยอะมากๆ อย่างที่ทุกคนบอกมี collaboration นี่เยอะมากๆเลยนะครับผมใช่
แล้วไงมันน่าสนใจตรงไหนทำไมคนถึงต้องมาดู
อุ้ยมี collab หนึ่งผมชอบมากแต่พูดไม่ได้ตอนนี้
เฮ้ย
collab ด้วย
กี่คนกี่คนในโชว์นั้น
อุ๊ยเยอะมากจริงๆ RISER มีกี่คนนะ
26
21 21 ไม่รวมเรา
เอาเป็นว่าเกือบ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 20อ่ะ20 กว่าเนาะก็21อาจจะมีคนที่แบบทุกคนแบบไม่ซ้ำหน้ามา collab กันก็น่าติดตามมาก
พอเราแกงส้ม
อะไรนะ
แกงส้มหรือเปล่า
อุ้ย
เขาทิ้งไมค์ไปแล้วครับ
ไม่แน่นะอันนี้
เอ้ย
อาจจะได้เต้นคุณละคุณกับผมก็ได้อะไรอย่างงี้พูดไปเรื่อย
ยังอยู่คุณเลยคุณอีกเหรอ
ชอบเพลงนี้
โอเคโอเคโอเค
เพลงในตำนาน
โชว์ของพี่นัทเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยไม่ได้ว่างเข้าไปดูเลยเนาะ
โอ้โห
ผมหนีอยู่เนี่ย